อาจารย์ครับ
เออสวัสดี
อาจารย์ไปนะครับ
อ๋อไปเตรียมข้อสอบอาทิตย์หน้ามีสอบ
ครับอาจารย์ครับ
อาทิตย์หน้าสอบนะอย่าลืมมาหนังสือมาสอบด้วยล่ะ
ครับ
โอเคโชคดีโชคดี
ครับ
A few moments later.
ดูทำหน้า เห็นอะไรเฮลี่ โอ้โห เลอะเทอะหมดเลยมันสนุกมากเลยฮาร์ดรูปพวกนี้ก็ตลกมาก ฉันจะกลับบ้านแล้วก็ไปอาบน้ำก่อนนะ ตามสบายครับ โอ้โห นั่นเป็น รู้สึกหัวใจพอง
เฮ้ยเฮ้ยยืมหนังสือหน่อยดิ
เออเอาไปเลย
เออเออ
อาจารย์ครับ
เออสวัสดีอาจารย์ติดคะแนนสอบแล้วนะไปดูได้
ครับอาจารย์นี่ไปส่งไหนครับอาจารย์ครับ
โอเคโอเค อ่ะ คะแนนอาจารย์ติดไปแล้วนะดูได้
ครับผม
อ้าวฟิลมานั่งทำอะไรคนเดียวตรงเนี้ย
อ้าว ก็ เปล่านี่
เอาดีๆสิเป็นอะไรเล่าให้เราฟังได้นะ
เออคือเราสอบไม่ผ่านอะ ทำไมก็ไม่รู้นะ เราก็เลยคิดอยากจะฆ่าตัวตายอะ
เฮ้ยแบบนี้มันเป็นการตัดปัญหานะ อย่าหนีปัญหาแบบนี้สิ แล้วอีกอย่างครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราประมาทในการเรียนมากเกินไปครั้งหน้าเราก็แก้ไขได้มันไม่ยากหรอกนะ โอเคไหม
โอเค
โอเคถ้างั้นเราไปก่อนนะวันนี้เรารีบอะต้องไปขึ้นชั้นเรียนก่อน
ขอบใจมากนะ
จ้า